สวัสดีครับผมเจนอีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
สวัสดีครับผมพัฒน์สมุทรอิสามันเกิดคนทัวครับผม
เนี่ยพี่น้องผมย่างมา พ่อเฮ็ดเลยพี่น้องผม นี่เฮ็ดเจน ขาลาย โอ้มันสิบ่พอกับพ่อคือเก่าเลยพี่น้องผมมากันเด้ เนาะวัสบูรณ์
ครับครับ
น้องขาลายเอาไปกินบ้างดู เชื่อหัวปีมันบ่มีรสชาติออกขมๆปานใดครับผม ดอกใหญ่เนาะ สะอ่อนแต่ดอกใหญ่พี่น้องผม แต่ว่าเขาว่า ดอกมันบ่ค่อยขมปานใดแม่นบ่ วัสบูรณ์
เออบ่ขมดอกยามนี่ฮะ
ฮะ
จังน้อยผมบ่จังสิขมเป็นจังได
แต่ว่าขามันหั่น ย่านแต่ขานะ
เอาขาออก
เอาแต่
เอาขาออกเหลือแต่อันนี้แล้วมันเลยแหละครับนี่
โอ้
เหลือแต่ดอกนี่แหละโคนน้ำขา
มันขมน้ำขานะแต่ว่าดอกมันบ่ปานใดนะสำหรับคน มักขมพี่น้องครับผม
มันบ่ขมพอดี
บัดยามมัน ลาบงัวนะ <laughs> เนาะพอสมบูรณ์ บัดยามลาบงัวน่ะโว้ย
มาขมแท้บ่
เออ โอ้ยบ่ขมผัดว่ะ
ขมคนละอย่างเลย
ฮะ
ขมหวานอันนั้น
ขมหวาน
ขมงัว
อันนี้ขมยังซั่น
อันนี้ขมมันขมบ่คือขมงัวดิ
ขมผักกะเดา <laughs> อันต้มผักกะเดาบ่
นี่เด้
นี่พี่น้องครับผม <laughs> เห็ดแดงพี่น้องผม เห็ดแดงพันน้อยหรือพันใหญ่นี่
พันน้อย
ฮะ
พันน้อย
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 นี่ครับผม
โอ้
โอ้ยแม่นบ่พันน้อย
พันกลางบ่
ฮะพันกลางมี
มันพันน้อยนี่
พันใหญ่
หือ
พันใหญ่ว่ะ
เหมือนคันดอกใหญ่กับพันใหญ่
บ่มันยังอันนั้นอยู่หั่นนะ
ดอกน้อยกับพันน้อย
ยังน้อยอยู่หั่นนะ พูด เฮ็ดคือกันตัวหะ
นะ
อันนั้นก็เฮ็ดคือกัน นี่ครับผมมันสิได้ยินเสียง น้ำหน่อยๆเด้อพี่น้องครับผมก็ฝนตก 2-3 มื้อที่แล้วเนาะผมเนาะ
ครับ
น้ำมันก็เลยแห้งจักหน่อยครับผม นี่ครับผม
ได้ล่ะ
ไปมาตื่มกันละ
ไป
เอาสองดอกตัวนี้ น้องขาลาย เอ้าสาวขาลาย เอาก็เอาเลยพี่น้องผม พอได้ไปอ้างนะ <laughs> โอ้ออกหลายเพิ่นว่านะแท้ๆมีแต่เห็ดขาลาย
วะอะไรกินได้
ฮะ แม่นบ่ จักแล้วผู้บ่มักก็บ่กินสินะ มันกินได้อยู่ทางกินได้
เข้าบ่ฮึ
เฒ่าแล้วเปื่อยแล้ว เอาไปก็เปื่อยซื่อ เอาไว้เป็นเสื้ออยู่นี่ล่ะ ไปพี่น้องครับผม โอ้
โอ้ใส่กี่อยู่
งามใช่ปะ งามครับครับผม นี่ โอ้
เกือบเท่าบ่
สีงามอยู่แต่ว่าเกือบเฒ่า
พอได้อยู่
คันฝนตกมาเปื่อยเลยฮะ
เออถึงฝนก็บ่ได้แล้วเปื่อย
มันยังน้อยๆอยู่ ผม
เอาอยู่บ่
บ่ อาจจะดอกมันอันนั้น น้อยอะไรก็เฮาก็จงไว้ให้มันใหญ่ นี่ครับผม อือฮึ
อันนี้เท้านี่เนาะ
ไหน เฒ่าแล้ว เปื่อยแล้ว
นี่ซั่น
เป็นเสื้อ ไปครับผม เลย เอามาด้วย พี่น้องผม ขาไหม ดอกเดียวนี่สองดอก
ดอกนึง
พี่เน่าเลย
นอแล้วก็มีบ่โอ้มันออกแต่หลายมื้อแล้วเนาะ เห็ดผึ่งอันนี้ก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เห็ดผึ่งยุ่งๆพี่น้องผมเบ้ยดอกงาม
ขายาวๆนี่ ขาศอก คืบ ตามมาได้
เนี่ยดอกนึงครับผม สร้างวาแต่เนาะวานี่เนาะ ก็ออกแต่หัวปีเนาะ
แต่ก็มันบ่ได้ออกง่ายๆเด้อนี่ครับ
โอ้ยบ่ได้ออกง่ายแล้ว
เห็ดอันนี้
อันนี้ฉันยังไม่ได้ออกได้นี่
เห็ดละโงกก็คือกัน บ่ได้ออกได้เดือน4
เอ๊ะลองมือมันยังบ่เฒ่านะ ยังบ่เฒ่า แมงคือตอมแล้วครับ
คุณว่าเนี่ย โอ้แมงกระยาก
แม่นบ่
นะบ่ได้เฒ่าเด้
เอ้ยก็ยังว่าแหล้ว
มันหอมเด้ พี่น้อง
นี่ครับผมเอาเชื้อรามันออก เชื้อมันออกจากตีน เอาครับผม
มันมีอยู่ว่าต่อ
จังว่านี่เดี๋ยว ซองมึงต้องหัน น้ำคอนใหม่เลยพี่น้องผม บอกให้งึดให้อันนั้นแท้ เถ่าแล้วก็มีนี่เสื้อเถ่ามันครับพี่น้องผม มันหล่น ออกจากขามัน นี่ครับผม ไม่ถึงกอบ่นี่
นี่
ถึงกอนี่
ต้นกอบ่นี่
โอ้ยแมนอยู่
เดี๋ยวต้นกอก็ได้
มันเกิดเป็นหมู่ดิเฮ็ดอันนี้
โอ้ต้นกอเนี่ยมันเกิด ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดผึ่งเนาะ
เกิด
พ่อไปปลูกไว้ให้อยู่ได้นี่
ดอกงามๆมันครับผม
ไปปลูกไว้ให้หลายต้นแล้วพี่น้องเลย
กอใหญ่บ่
กอ เอ๊ะก็กอใหญ่นี่แหละ
กอใหญ่กอ
กอน้อยกอใหญ่ได้เบิดนะ กอน้อยตัวนี้
กอใหญ่ โอ้มันหลายตัวนี้ หลายอยู่ เห็ดกอนี่ ถึงกอ นี่ครับผม ดอกใหญ่ยังไหม นี่ครับเอา แบบนี้
มีไปเรื่อยบ่
มีอยู่ นี่ครับผม ออกมา เบิดอะไรครับเอา
ปลาจีน ไป ที่แบบ
ตั้งกู นี่เลย เข้าแล้ว มันพอเก็บอยู่ เห็นบ่ มันบ่อยากเห็นมันคือใบไม้เนาะ
คือกันกับใบไม้
อันนี้เดี๋ยว
ไหน
นี่ คือกันกับใบไม้เป๊ะเลยว่ะ
เห็ดลี่อยู่นี่ เห็นบ่ลี่อยู่นี่บ่
เออ คือกับใบไม้เลยเนาะ มันก็บ่อยากเห็นปานใดครับผม ส่วนมากก็ดิ
โอ้เห็ดกอ
นี่คือกันเป๊ะเลย
ถึงกอก็มันคือกับใบกอเลยเนาะ
คือกันใบไม้เลย หาบ่เห็นบ่คักนี่หั่น FC แฟนคลับก็ท้วงตลอด พ่อสมบูรณ์เอาเฮ็ดบ่เบิดเพิ่นว่า
เห็นบ่เห็น
มันบ่เห็นนะพี่น้องผมก็ มันคือใบไม้เนาะสิว่าจั่งใดดอก
คันเห็นก็เอาเบิดพี่น้องเลย
ก็เห็นเอาเบิด
แม่ก็ได้หลายคนเลย
เออแม่นหั่นล่ะนี่เด้โอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาแล้วพ่ออันนี้สองดอกสามดอกนี่
โอ้ โอ้ โอ้แสดงบ่เห็น
มันคือกันกับใบไม้เลยนะมันอยู่จั่งซี้เนาะมันก็คือกัน
พี่น้อง พี่น้องก็เห็นเนาะ เขาก็บ่เห็นดานังเถื่อ
มันอยู่ใกล้ๆกันเฮามันบ่เห็นนะ
กล้องมันถ่าย
นั่นจังซั่นแล้วฮะมันบ่เห็น
โอ้ คุณพ่อผู้เขามานำหลังเขาได้เนาะ
เออจังซั่นแหละ
ผู้ไปก่อนก็ได้ผู้มันหลังก็ได้แบบนี้แหละนี่พี่น้องนี่เป็นที่เลย
มันบ่เห็นแล้ว
เกือบหนี้เลยดิเกือบไปแล้วนี่
ผ่านตาไปบ่เห็นเบิดแล้วพัดว่า อันนะ
ที่เท่าเนาะ
แนมไปแนมมาพัดเห็นนี่แหละ ไปมาพัดเต็มกระตานะครับผม
ผู้มาหลังก็ได้เต็มกระตาคือกัน ไป
ไป โอเค เบิดแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาพ่ออีก <laughs> ไปพี่น้องครับผมติดตามต่อไปครับผม
มันพุ่นบอกมา
เห็ดผึ้งเมือกนะครับผม
มา
เห็ดผึ้งส้มนะเดี๋ยวออกส้มๆจังหน่อย
บ่ได้ใส่ผักติ้ว
แม่นบ่
ไปแกงมัน
<laughs> นี่ครับผม มันเมือกมันบ่
เมือก
เออเมือกกันนะ
โอ้
ดึงมื่นลุยมื่นลุยอยู่แล้วแต่ว่าหันพ่อยๆ แต่ว่าเป็นจานแบบ หย่ำเป็นแต่พ่อยนะ
มันแม่นบ่ก็ได้
เป็นจันๆบ่แม่นบ่แม่น
แม่นครับ
แต่ว่าสีงามๆเลย
เป็นหมื่นๆ หมื่นคือเอียนนี่ คือปลาไหลนี่นะ
เมือก
มันหมื่น
ใช่แล้วเดี๋ยวมาของยานี่ดิ ดอกน้อยเห็นบ่นี่ โอ้มีเห็ดละโงกดำบัดนี่
หาไปเรื่อยๆเนาะ หาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ละโงกดำ <laughs> เว้าเล่นซื่อเด้พี่น้องผมเป็นเห็ดละงากบ่นี่
หาไปนะคุณนี่คุณนะ
ไป
หาไปเรื่อยๆไป
นี่พี่น้องผม ย่างไกลมาบ่เห็น โอ้โห ดอกครับเห็ดผึ้งตับเต่าครับผม เห็ดผึ้งตับเต่า อยู่ไหนน้อยเนาะ มีดอำพอสมบูรณ์ ไป บ่ย่างมากกับบ่พอเนาะ ไปพี่น้องผม หาพอสมบูรณ์ ใช่ ท่านนั่นแหละ โอ้หลายแท้ เห็นตัวนี้ปาตีมันนั่นนี่
ตับเต่าบ่นี่เอาได้จักดอก
อยู่ดอกเดียวมันทางมานี่
ใกล้นี่ เอา
ตีนมีเปื่อยละเฮ็ดทานพี่น้องผม
เป็นทาน
โอ้ของแท้สิบ่เปื้อนหมู่บ่เนาะบาดนี้เนาะ
เอาใส่ถุงยางบ่
เออใส่ถุง
ใส่ถุงยางก็สิบ่มุนบ่
ใส่ถุงก็ได้
หอม ดำๆมันหอม
หอมแล้วเนาะเห็ดผึ้งใหญ่อันนี้เออว่าเห็ดอันทานใหญ่อันนี้มันหอมแท้
พันทานใหญ่ด้วยนี่
ปาดมันบ่ได้ดอกนี่ ฮะมันสิเอาบ่เบิดดอกนี่
เต็มถุงบ่
มัน
ใส่ถุงหิวเนาะ
สิมุนแล้วผุนเต็มที่เป็นพืชไปเลยนี่
เป็นหนึ่งคักขนาดได้นี่พี่น้องนี่
บาทนี้พี่น้องครับผม เป็นนั่นแผ่นดินเวิ้งตัวนี้ฮะ เพื่อว่าเวียกอยู่พุ่นนะพี่น้องครับผม
มันจังสีเทาเนี่ยเนาะ
ตัวใดเท่าบ่เอาเด้อ เอาแต่ตัวนุ่มๆนะ เท่าใดเอาห่อไปมันก็มุนคือเก่า
คือแข็งแท้ซั่น
บ่ ได้อยู่มันทำมันน่ะนะ โอ้โหเป็นพึ่งวิ่งแม่นเบิดบ่หั่น
แม่นเบิดเนี่ยอันพวกบ่เคยเวทตัวนี้
ผมบาดนี่ เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งบ่นี่ นี่ครับผม โอ้ยนี่เฒ่าแล้วนี่ นี่ครับผม
โอ้ยเหยียบได้เหยียบได้ เหยียบได้
ดูนะ นี่นะพี่น้องครับผม สังเกตเบิ่งใบไม้มันสิเป็นนูนๆจังซี่ นะ โอ้มันอยาก เริ่มอยากเปื่อยแล้วนี่ เริ่มอยากเฒ่านะ แม่นอยู่บ่ เจ้าก็ได้อยู่แหละ
ได้อยู่มันแข็งอยู่มันขี้ไล่คือได้
โอ้ยคันมีกระตานี่หั่นใส่ได้อยู่นี่ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
ไปทุกอย่างแล้ว ไปโทรไปแม่นเบิดนะใบไม้เพิ่งขึ้น
อือฮึ โอ้
แบบฝ่ามือนี่
ปานของถิ่มพี่น้องครับผม
หนึ่งคักขนาดนี้
บางของถิ่มแต่ว่าหอม
นี่คือหอมเนาะ
หอม เฮ็ดดินนะ เฮ็ดดินเฮ็ดทานหอมเด้ เอาจั่งใดเอาถุงมาใส่ไหม
ถุงไทยแหละใส่ถุงอ่อนละ
ใส่ถุงเอาพี่น้องหิ้วเอาเนาะ
นี่เหรอ
ใส่เป้บ่ได้อันนั้น
ใส่ถุงเอาไว้ อะไร มันล่ะ
เดี๋ยวพี่น้องผมใส่ถุงเอา
เป็นคือทานนี่พี่น้อง
นี่จังว่าเฮ็ดทานพี่น้องผม
จังเอิ้นเห็ดทานมันดำ
เอา ขามันเอาสั้นๆก็ได้เพิ่น
เวลาเราไปหนึ่งมันดำเบิดเด้นี่
เออก็ดำนะ แต่ว่ามันสิแซ่บเด้คันเจนจำแจ่วอยู่ดีครับพี่น้องครับผม
โอ้ยแกสมเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่ามันสิลายจักหน่อยครับผมเห็ดถ่านนี่ บ่งามดอก
<laughs> ท่านสิ จนเอิ้นเฮ็ดทานเบิดละพี่น้องเอ้ย <laughs> ดำ
เห็ดถ่านใหญ่ ยังเอาแล้วแต่เห็ดถ่านน้อย ไปเก็บอยู่สกลก็ยังเอาเนาะ
อืม
มันบ่เอาอันนั้นนะ นี่คันดอกซำนี้ไปอยู่ รายการนี่หนุ่มๆนะ นี่เอา เจ้าแข็งโอ้ยเฒ่าแล้วนี่
ทิมเออเท่าซะทิมซะ ได้อยู่นี่
ได้อยู่นี่
โอ้ยตัวมุนบ่
นี่อ๋อ นั่นเบิด เพอเวเน่าแล้วนี่ กินได้อยู่นี่ ได้อยู่ เพิ่งเกิดอันนี้พี่น้องครับผม เพิ่งเกิดนี่ นี่
แบบมันคักอยู่
งามๆมาบ่ทันซื่อดอก
จริงมันเกิดหลายอยู่เด้อเนาะเฮาหาบ่เห็น แต่ว่ามันสิเกิดอยู่ไสเด้
เออยุง โอ้ยุงกัดมือ
เกิดน้ำดงเพิ่นนี่
เกิดน้ำดงหม่องมันทึบๆยังไงเนาะ ไปพี่น้องครับผม พี่จี เบิดแล้วบ่เฮ้ แม่นบ่ มันเกิดแต่ดอนนี่นะมันเกิดหลาย งามปิดคลิป เนี่ยพี่น้องครับผมเฮ็ดหยังน้อยเนาะอ่ะ
มันจีอยู่นี่
เฮ็ดของ
เฮ็ดเพิ่ง
เดี๋ยวเอาเก็บ
เขากำบ่หึ
ไปให้มาจากมึงเนาะ นี่ครับผมดอกงามแท้ แมงเขาบ่อยากอะ
มันนุ่มอยู่บ่ มันนุ่มอยู่ ก็เฮ็ดเพิ่งเขากำนี่เนาะ
อันนี้บ่อันนี้เขากำมันสีดำไปเด้ เนื้อขามันสีดำ นี่ดอกงามเลย สองดอก
ไปทางนี้บ่พี่บ่
พุ่น
เป็นเงาเป็นเงาอยู่บ้านพี่น้องเลยค้ำไปพุ่นล่ะ
งามเลย หลุดซ้ำ เอาแม่นบ่ครับ
นี่ก็แม่นเลยเอา พอกระดูก
มันหลุดง่ายนะ
ไปหาเห็ดละโงกบัดนี้ หน้าจะออกบ่เห็ดละโงก
เท่าแล้วบ่ เดี๋ยวดอกนม
ดอกสมบัติเท้า
เดี๋ยวได้พอได้โอ้ได้อยู่
ได้เท้าอัน
ย่างนำทางพี่น้อง นำทางพ่อ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป บ่มีดอก ฮะ เฮ็ดหยัง นี่พี่น้องผม โอ้ ผักติ้วนี่พี่น้องผมนี่
เอาผักติ้วไปแจกใครล่ะพี่น้อง
ไป ผักติ้วไปแกงใส่กับเห็ดครับผม นี่เห็ดก็ดีโอ้ นี่ผักติ้ว ครับผม แกงใส่มันรสชาติส้มๆยังไงเนี่ยคักยังไงผมนะ
ครับ
โอ้จ้องกันแบบนั้นได้วะ
เอาอยู่ว่าเอาเส้นข้างใต้หรือบ่
ฮะเอาทั้งใต้นะ อันนี้มันกับผักติ้วกันมาเนี่ย
เนาะ ติ้วอะไร
นี่พี่น้องผมเอ้าพี่น้องครับผมกะสำหรับคลิปนี้ก็ฮอดรถฮอดเรือแล้วพี่น้องครับผมก็ ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยได้อยู่ก็ได้ น่าพอสมบูรณ์ได้เพิ่มนะ
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องผมได้เพิ่มอยู่ เป็นเห็ดผึ้งนกยุง เห็ดผึ้งกอเห็ดผึ้ง ส้มเห็ดผึ้ง ยังไงหลายอย่างอยู่พี่น้องโดยเฉพาะอันนี้ของ
ดำๆนี่
มักพอสมบูรณ์นี่
ดำๆนี่ไหม
ดำๆแหล่ๆนี่มักคักขนาดพี่น้อง
ดำเขาก็ดำเขาได้นี่พี่น้องนี่
เห็ดท้านี่เนาะ
เออ
นี่ก็ได้ผักติ้วไป
หอม
แกงให้พร้อมเลยพี่น้องผมเอาพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆให้พี่น้องผมทีมงานอีสานบ้านเกิดเนี่ยคันมักคลิปนี้เนาะ
ครับผม
พอสมบูรณ์เนาะคลิปหาเห็ดคือเก่าเลยพี่น้องผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็ขอขอบคุณสวัสดีครับผม
ครับผม
ลืมมีดอยู่เด้พอสมบูรณ์เลย
ถึงจะมีด
<laughs> ถือมีดยามใดก็ดีสิซื้อใหม่ตลอดไป
มาจำได้ก็ได้ ไป